ประมาณสองชั่วโมง นะในแต่ละวัน ส่วนในช่วงเช้าหลวงพ่อดูสถานการณ์ แล้ว บางคนก็ไม่ได้คิดว่าจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมอะไร ให้เป็นเรื่องเป็นราวหรอกแค่จะมาร่วมทำบุญในวันวิสาขบูชา ตามความเชื่อของเจ้าของแค่นั้น ถ้าหลวงพ่อจะปรารภธรรมะเทศนาธรรม เป็นเรื่องเป็นราว โดยใช้ระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเป็นต้นไป ก็อาจจะกระทบต่อ บางท่านที่ไม่มีความพร้อมก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่เน้นในการฟังธรรมอะไร ที่เป็นเรื่องเป็นราวมากนัก เพียงแต่จะทำความเข้าใจ ในสิ่งที่ควรจะเข้าใจ เล็กๆน้อยๆ อย่างน้อยก็เป็นเครื่องเตือนสติ พุทธบริษัทสาธุชนพวกเรา ที่ได้มาร่วมกิจกรรมว่าวันนี้ ทำไม พวกเราจึงมาร่วมกิจกรรม มีพลังอะไร ที่มันผลักดันหรือกระตุ้น ให้เราต้องมาที่นี่ รู้ตัวไหม ถ้าหลวงพ่อจะตั้งเป็นประเด็นคำถามจะตอบได้ไหม มันมีพลังที่ชื่อว่า พลังของความอยากความต้องการ ในจิตใจนะ ใจนี้มีพลังที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อคือความอยากอยากอะไรเอ่ย อยากได้บุญ อยากได้บุญมาทำไม หนึ่งอยากได้บุญมาเพื่อที่จะมา อุดรอยรั่ว ที่สิ่งไม่ดีมันเข้ามาในชีวิตเรา เราก็อยากจะเติมบุญนะให้บุญมาอุดรอยรั่วไว้ ไม่ให้เราได้ พบเจอสิ่งที่เราไม่ต้องการเจอ สิ่งที่เรียกว่าเป็นอาเพศเหตุภัยเป็นอัปมงคลทั้งหลายนี้ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือเราต้องการเติมเต็มบุญ นี้ไว้ให้บุญนั้นเป็นสะพานชักลูกชักลากชักจูงให้สิ่งที่ดีตามความรู้สึกของเรา ที่เรียกว่าเป็นมงคลเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ความอยากดังกล่าวมานี่แหละมันมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อแต่มีอยู่จริงและมันก็ มีพลังมากเพียงพอที่จะชักลากชักจูงหรือผลักดันให้เราได้มาที่นี่เพื่อมาเอาบุญดังที่เราได้ตั้งใจไว้ แต่พวกเรารู้ไหมว่าบุญเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะมันเป็นของไม่เที่ยง การเกิดขึ้นของมันก็เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่กล่าวก็คือการจงใจหรือความตั้งใจด้วยความอยากของเรา เรียกว่าอยากในดีอะไรที่เป็นความดีแล้วเราอยากในดี อยากในดีจิตเราจะมุ่งดีจิตที่มุ่งดีนั่นแหละเรียกว่าเป็นกรรมเป็นบุญกรรมนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มีการแสดงออกทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางความความคิดบ้าง ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเราคิดคิดดีพูดก็พูดดีทำก็ทำดีอย่างที่พวกเราได้ปฏิบัติกันอยู่เนี้ย อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย นะที่กระตุ้นให้ บุญคือความสุขถ้าว่าโดยผลนะมันปรากฏขึ้นจากเหตุปัจจัย เหตุก็คือความดีผลก็คือความสุข ความสุขเป็นของใครความสุขก็ต้องเป็นของเราผู้ทำนั่นแหละเรียกว่าสุคติอยู่ในใจของเรา หรือบางทีท่านบอกว่าสวรรค์เกิดขึ้นแล้วในใจ สักคารมณ์ปรากฏขึ้นแล้วที่ใจเป็นอารมณ์ของสวรรค์ เราสามารถสัมผัสด้วยตัวของเราเอง คนชนิดนี้มีลมหายใจอยู่ นะก็อยู่กับสุคติครั้นตายไป นะเขาก็จะไปสุคติในกรณีที่บุญนั้นเป็นชนกกรรมนำเราไปเกิดใหม่ หากเราไม่ลืมเลือนสิ่งที่เราได้กระทำไว้คือบุญกุศล หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณจนกระทั่งถึงการที่เรียกว่า มรณาสันนวิถีจิตจิตใกล้ตายนะจุติจิตถูกปรุงแต่งด้วยบุญเรียกว่าปุญญาภิสังขาร สภาพที่ตกแต่งให้เป็นบุญเมื่อจิตดับก็ก่อเกิดปฏิสนธิจิตชนกกรรมในฝ่ายที่เป็นบุญเป็นกุศลก็จะอุ้มชูนะให้เรานั้นไปปฏิสนธิใหม่นะไปเกิดใหม่ในภพชาติใหม่ที่เป็นสุคติภพนั่นเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของสัตว์โลกก็คือผู้ที่ยังไม่นิพพานยังมีตัวตนความเป็นเรา อยู่ในของไม่เที่ยงคือรูปคือนามคือบุญคือบาปทั้งหลาย นะเป็นส่วนผสมที่กลมกลืนลงตัวที่สุดสัตว์ทุกชนิดย่อมมีกรรมเป็นของของตน กรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนแล้วกรรมก็อยู่กับเราส่งผลให้เรา นะมีความสุขความทุกข์ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องของเราเราเท่านั้นเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเรา นะเรา มีการปฏิบัติการอะไรลงไปเราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบสิ่งที่เราได้ปฏิบัติทั้งสิ้นท่านจึงว่าชีวิตเราเราลิขิตชีวิตนี้ ใช่พูดผีเทวาอย่าสงสัย ใช่หลวงพ่อหมอดู หรือผู้ใด ดีชั่วไซคือกรรมเราทำเอง คำกรนี้ดีมากหลวงพ่อเอามาท่องเตือนสติพุทธบริษัทสาธุชนอยู่เสมอ ว่าตราบใดยังไม่ถึงนิพพานขอให้ทุกคนนั้นจงใส่ใจสำนึก ถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ จากการกระทำของเราซึ่งมีพื้นฐานออกมาจากจิตวิญญาณ นะว่าถ้าจิตวิญญาณนั้นได้รับการศึกษาสามารถแยกแยะชั่วดีบาปบุญได้ นะก็สามารถประคับประคองของตนเองนะให้ตนเองนั้นเดินไปในเส้นทางสุคติได้ เพราะมันแยกแยะได้ว่าบุญเป็นของดีบาปเป็นของไม่ดีของไม่ดีก็เว้นเสียส่วนของดีก็พึงประกอบสิ่งนั้น นี่เป็นเรื่องของเราโดยเฉพาะเลยนะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา สำคัญอย่างไร ก็เป็นวันที่วันเป็นวันคล้ายวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ตถาคต นะเป็นพุทธบริษัทสาธุชนสาธุชนคือคนดีนั่นแหละ เมื่อมาระลึกนึกถึงเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอันเกี่ยวข้องกับองค์พระศาสดาอย่างนี้แล้ว นะเราก็เลยกระตุ้นจิตวิญญาณของตัวเราด้วยการทำกิจกรรม โดยการใช้พลังงานของชีวิตสิทธิ์ที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นมาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวเรานั่นเอง การทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือข้อที่หนึ่งเราจะเว้นจากความชั่วทุกชนิด ข้อที่สองก็คือเราจะขวนขวายทำคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดีเท่าที่เหตุปัจจัยจะ เกื้อกูล และประการที่สามคือเราพยายามที่จะละกิเลสความรักโลภโกรธหลงออกจากจิตวิญญาณให้ได้มากที่สุดถึงที่สุด เพื่อเพื่อจะได้พ้นทุกข์นะเพื่อจะได้ถึงนิพพานเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นี่คือนะเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของชาวพุทธที่จะต้องมีจิตสำนึก รับผิดชอบตัวเองแล้วก็อาศัยสื่อคือเรื่องของพระพุทธศาสนานี่แหละ เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้พวกเราได้มีหลักในการปฏิบัติเพื่อชีวิตของพวกเราจะได้พ้นจากความทุกข์เป็นลำดับลำดับไปนะ ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองของชีวิต ที่พวกเราท่านทั้งหลายยังมีลมหายใจยังไม่ตายจากโลกนี้นะก็ขอให้พวกเราไหนๆก็ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้พึงตั้งใจให้เป็นกุศลขอให้เกิดปุญญาภิสังขารสภาพที่ตกแต่งจิตวิญญาณให้เป็นบุญให้มากที่สุด ลืมเรื่องอื่นๆไว้ก่อนแล้วก็มุ่งนะในการที่จะใช้พลังงานที่มีอยู่นี้จัดการทรัพยากรของชีวิต ก็คือความคิดนะให้คิดดีอย่าคิดร้ายนะให้คิดดี คิดที่จะสวดมนต์ไหว้พระคิดที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนคิดที่จะให้ทานรักษาศีลคิดที่จะภาวนาเพื่อละกิเลสอย่างนี้เป็นต้นคิดดีไว้ก่อนหากเราจะเปล่งวาจาก็ขอให้เป็นวาจาที่สุจริต เว้นจากวาจาที่ทุจริตคือคำโกหกคำส่อเสียดคำหยาบและคำเพ้อเจ้อ การแสดงออกทางกายก็เว้นขาดเสียซึ่งการกระทำที่เบียดเบียนมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักขโมยของเขาประพฤติผิดในกามเป็นต้น นะเว้นขาดแล้วก็ทำความดีนะเท่าที่โอกาสจะพึงมีจะทำบุญให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิภาวนาก็ว่ากันไปกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาก็มีไว้ ใช้นะให้พวกเราได้ใช้บริการกระตุ้นพลังงานของชีวิตจิตวิญญาณพวกเราให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองฉะนั้นจากนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะได้ ได้อะไรเอ่ยจากที่ทำมาแล้วคนไหนที่มาถึงก็ได้ ไหว้พระนะไหว้พระไปแล้วใช่ไหมมีการสวดมนต์ไหว้พระมีการสมาทานศีล แล้วก็ฟังหลวงพ่อปารภธรรมเล็กน้อยนะจากนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมีการถวายทาน ถวายทานเสร็จเรียบร้อยนะคณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตสำหรับผู้ที่ตั้งใจจะทำบุญใส่บาตรเนาะคนไหนไม่ได้เตรียมอาหารไม่ได้เตรียมเครื่องใส่บาตรมาก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้สาธุเอานะให้สาธุเอาก็จะได้ความรู้สึกดีๆเป็นบุญเป็นกุศลในจิตวิญญาณของท่าน ส่วนคนไหนที่เตรียมมาก็เดี๋ยวออกไปก็จะไปร่วมกันใส่บาตรตอนนี้เดี๋ยวจะให้ถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยก็จะรับพรเนาะพระสงฆ์ให้พรแล้วก็ จะออกไปรับบิณฑบาตกันอ่ะจากนี้ไปอาจารย์แม่นะเป็นผู้ เป็นต้นเสียงนำพาคณะศรัทธาสาธุชนได้ ถวายทานพร้อมๆกันนะขอเรียนเชิญ
ขอเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันนะคะ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุ